มาถึงเรื่องราวประเด็นร้อนต่อไปนะครับไม่รู้ว่าจำผอ.อ้อยได้ไหมครับผมกับผู้กองเหน่งนะครับ ตอนนี้ปรากฏว่าคดีนะครับมีความคืบหน้าหลังจากที่ศาลชั้นต้นได้สั่งประหารชีวิตผู้กองเหน่งครับ เขาก็มีการอุทธรณ์นะครับอุทธรณ์ไปที่ศาลอุทธรณ์ล่าสุดเมื่อวานนี้ครับศาลอุทธรณ์ได้มีการพิจารณาตัดสินอีกครั้งหนึ่งครับ ยืนยืนตามศาลชั้นต้นครับแต่ให้แก้ไขคือเรื่องราวของ คดี คดีแพ่งนะครับ ให้เพิ่ม ปรับสูงขึ้นจากสองล้านกว่ากลายเป็นสามล้าน สามล้านห้าแสนครับนี่คือความต่างที่เกิดขึ้นครับนะฮะ และก็ดูเหมือนว่าตอนนี้ทางด้านญาติพี่น้องของผอ.อ้อยเองบอกว่าจะมีการยื่นฎีกาด้วยครับ ให้คดีนี้สิ้นสุดเลยนะครับถึงฎีกาเลยครับ คือแทนที่ทางด้านผู้กองเหน่งนะครับจะขอฎีกากลายเป็นว่าฝ่ายญาติของพ่อแม่ของผอ.อ้อยครับจะยื่นฎีกาเองครับ ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะแปลกอยู่เหมือนกันนะฮะ คือปกติแล้วฝ่ายจำเลยน่าจะเป็นฝ่ายยื่นฎีกานะครับ คือเพราะว่าตัวเองถูกประหารชีวิต แต่ว่าอันนี้กลายว่าเป็นฝ่ายโจทก์นะครับยื่นฎีกานะครับ อ่ะเราไปดูกันนะฮะจากทางด้าน Manager ออนไลน์ครับ Manager ออนไลน์ได้มีการรายงานอย่างนี้บอกว่าศาลอุทธรณ์พิพากษายืนประหารชีวิตผู้กองเหน่งอุ้มฆ่าโหดผอ.อ้อยแก้แพ่งสั่งจ่ายเพิ่มสามล้านห้าแสนนะครับ อันนี้เป็นพาดหัวทีนี้เราไปดูรายละเอียดครับ ในส่วนของรายละเอียดของข่าวเป็นอย่างนี้ครับเมื่อวานนี้ เวลา สิบนาฬิกาครับที่ศาลจังหวัดกันทรลักษณ์นะครับ คือศาลนี่คือมีสถานะเป็นเป็นศาลจังหวัดเขาจะมีศาลแขวงศาลอะไรแบบนี้ครับอันนี้เป็นศาลจังหวัดแต่ว่าอำเภอนี่คืออำเภอกันทรลักษณ์นะครับยังไม่ได้เป็นจังหวัดครับแต่ว่าศาลนี่มีฐานะเป็นศาลจังหวัดครับ ศาลจังหวัดกันทรลักษณ์อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษครับนายบุญเลิศอุ่นอ่อนอายุหกสิบสี่ปีและก็นางแหลมอุ่นอ่อนอายุหกสิบสองปีซึ่งก็เป็นพ่อแม่ของนางสาวจุฑาภรณ์อุ่นอ่อนหรือว่าผอ.อ้อยอายุสามสิบเจ็ดปีครับอดีตอดีตผู้ในการกองการศึกษาของอบต.ฉ่ำอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษพร้อมด้วยนายประสิทธิศักดิ์ฝอยทองประธานสภาทนายความจังหวัดกันทรลักษณ์นะฮะ และก็นางสาวภัทรพรทองสุดรองประธานสภาทนายความจังหวัดกันทรลักษณ์และก็ทีมทนายความญาติพี่น้องได้เดินทางมารับฟังการอ่านคำพิพากษาอุทธรณ์ซึ่งพนักงาน อัยการกันทรลักษณ์เป็นโจทยื่นฟ้องร้อยเอกสุภชัยพาโสหรือว่าผู้กองเหน่งอดีตนายทหารซึ่งเคยปฏิบัติหน้าที่นะครับอยู่ที่บริเวณเขาพระวิหารชายแดนไทยกัมพูชาเป็นจำเลยที่หนึ่งพร้อมพวกอีกสี่คนครับในฐานความผิดต่อชีวิตคดีอุ้มฆ่าโหดผอ.อ้อย โดยเป็นการอ่านคำพิพากษาผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ครับเนื่องจากว่าผู้กองเหน่งจำเลยนี้ถูกจำคุกอยู่ที่เรือนจำกลางบางขวางกรุงเทพมหานครครับ โดยคณะผู้พิพากษาได้นัดอ่านคำพิพากษาที่ห้องพิจารณาคดีที่ห้าเป็นคดีดำเลขที่ อ จุดแปดหนึ่งทับหกหนึ่ง มีนายบุญเลิศอุ่นอ่อนและก็นางแหลมอุ่นอ่อนพ่อแม่ของนางสาวจุฑาภรณ์อุ่นอ่อนหรือว่าผอ.อ้อยพร้อมด้วยทีมทนายความเข้ารับฟังการอ่านคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์ส่วนบรรดาญาติพี่น้องของผอ.อ้อยต่างก็พากันนั่งรอฟังผลการ อ่านคำพิพากษานอกห้องพิจารณาคดีครับซึ่งศาลอุทธรณ์ใช้เวลาในการอ่านคำพิพากษายาวนานประมาณสองชั่วโมงจึงเสร็จสิ้นครับ ท่านนี้คดีนี้นะฮะจำเลยที่หนึ่งคือนายร้อยเอกสุภชัยนี้ได้ถูกฟ้องร้องว่าร่วมกันหน่วงเหนี่ยวกักขังทำให้นางสาวจุฑาภรณ์อุ่นอ่อนหรือว่าผอ.อ้อยซึ่งก็มีอายุสามสิบเจ็ดปีในขณะนั้นครับปราศจากเสรีภาพในร่างกายและก็ได้ลงมือฆ่านางสาวจุฑาภรณ์โดยไตร่ตรองไว้ก่อนและก็ลอบฝังซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพหรือส่วนของศพเพื่อเป็นการปิดบังการตายหรือเหตุแห่งการตายทำให้เสียหายและก็มีการเคลื่อนย้ายส่วนของศพโดยไม่มีเหตุอันสมควรครับและก็มีการลักทรัพย์โทรศัพท์เคลื่อนที่ยี่ห้อ iPhone รุ่น ห้า เอส สร้อยคอทองคำแหวนทองคำเงินสดเข้าถึงระบบคอมพิวเตอร์ของผู้อื่นและก็ฟ้องจำเลยที่สอง ถึงจำเลยที่สี่ร่วมกันลักทรัพย์โทรศัพท์เคลื่อนที่ยี่ห้อ iPhone รุ่น รุ่น อ่า ไฟว์ เอส ครับสร้อยคอทองคำแหวนทองคำหรือร่วมกันรับของโจรร่วมกันปลอมเอกสารและก็ใช้เอกสารปลอมครับ ทั้งหมดนะครับมี ห้าคน มีเอ่อมีสี่คนครับมีร้อยเอกสุภชัยและก็มี จำเลยที่สอง สาม สี่ครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับศาลชั้นต้นครับได้มีการพิพากษาว่าให้ลงโทษ ประหารชีวิตจำเลยที่หนึ่งก็คือผู้กองเหน่ง ร้อยเอกสุภชัยพาโสครับ ให้ประหารชีวิต สถานเดียว ในส่วนของคดีแพ่งให้จำเลยที่หนึ่งคือร้อยเอกสุภชัยชำระค่าปลงศพและก็ค่าใช้จ่ายอื่นๆนะครับแก่โจทก์ รวมทั้งหมดนะครับเป็นเงิน สามแสน บาท สามแสน บาท และก็ให้ชำระค่าขาดไร้อุปการะแก่โจทก์ร่วมที่หนึ่งเป็นเงิน สามแสนสองหมื่นสี่พัน บาทชำระค่าขาด ไร้อุปการะแก่โจทก์ที่สองเป็นเงิน สองแสนหนึ่งหมื่นหกพัน ถ้าเผื่อตีความก็คือว่าจ่ายเงิน ค่าปลงศพแล้วก็ค่าใช้จ่ายนี่ สามแสน แล้วก็ชำระเนื่องจากว่าผอ.อ้อยนี่เป็นเสาหลักของครอบครัว ทีนี้เมื่อผอ.อ้อยเสียชีวิตนะครับก็เลยทำให้จำเลยที่หนึ่งคือพ่อนี่ครับ ขาดผู้ที่อุปการะครับ ทางด้านผู้กองเหน่งต้องชำระ ค่าอุปการะให้แก่ทางด้านคุณพ่อของผอ.อ้อยนี่เป็นเงิน สามแสนสองหมื่นสี่พัน และก็จ่ายเงินให้แก่แม่อีก สองแสนหนึ่งหมื่นหกพัน นะครับแล้วก็ ให้แก่ ในฐานะที่ว่าขาดแรงงาน ในครัวเรือนของโจทก์อีกครับเป็นเงิน สองแสนหนึ่งหมื่นหกพัน ครับ แล้วก็ควรที่จ่ายเพิ่มนะครับจะมีทางด้านผู้ผู้กองเหน่งนะครับจ่าย สามแสนสองหมื่นสี่พัน นะครับ แล้วก็ขณะเดียวกัน ก็จ่ายให้แก่ญาติพี่น้องอีกครับ โอ้ คือใช้คำว่าโจทก์ร่วมที่หนึ่งโจทก์ร่วมที่สองโจทก์ร่วมที่สามและก็โจทก์ร่วมที่สี่ครับโจทก์ร่วมที่สี่นี้จ่ายหนักครับเป็นเงิน หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่น บาทครับรวมเป็นเงินทั้งสิ้นรวมแล้วนะครับที่ต้องจ่ายเป็นเงิน สองล้านเจ็ดแสนหกหมื่น บาทพร้อมทั้งดอกเบี้ยอัตราร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปี สำหรับจำเลยที่สองถึงถึงที่สี่ครับศาลพิพากษายกฟ้องทุกข้อหาเนื่องจากว่าพยานหลักฐานของโจทก์และก็โจทก์ร่วมทั้งสี่ฟังไม่ได้ว่าจำเลยที่สองถึงสี่ ไม่ได้กระทำความผิดจริงตามที่โจทก์ฟ้องแต่ประการใดเรียกว่าผิดเฉพาะผู้กองเหน่งครับส่วนจำเลยที่สองถึงสี่นั้นคือยกฟ้องทุกข้อกล่าวหาครับ นี่คือศาลชั้นต้น ตัดสินอย่างนี้ครับ โดยทางด้านนายนายประสิทธิศักดิ์นายประสิทธิศักดิ์ฝอยทองครับประธานสภาทนายความจังหวัดกันทรลักษณ์และก็เป็นทนายความให้แก่พ่อแม่ของผอ.อ้อยเหยื่อฆาตกรโหดนะครับกล่าวภายหลังจากที่ศาลอุทธรณ์คำพิพากษาเสร็จสิ้นแล้วว่าคดีนี้ศาลอุทธรณ์พิพากษายืนตามศาลชั้นต้นครับให้ประหารชีวิตร้อยเอกสุภชัยพาโสหรือว่าผู้กองเหน่งครับจำเลยที่หนึ่งสถานเดียว แต่เมื่อมีแก้แค่เรื่องบัตรประชาชนเท่านั้นที่ให้ยกฟ้อง และก็มีการแก้ในคดีแพ่งก็คือเดิม ให้ชำระค่าโปลงศพและก็ค่าใช้จ่ายอื่นๆที่เรากล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะครับรวมแล้วเป็นเงิน สองล้านเจ็ดแสนหกหมื่น บาท พร้อมดอกเบี้ยอีกร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปีแก้เป็นจาก สองล้านเจ็ดแสนหกหมื่น บาทให้แก้เป็นนะครับรวมแล้วเป็นเงิน สามล้านห้าแสนหนึ่งหมื่น บาทครับ ให้แก่โจทก์ร่วมทั้งสี่ซึ่งตนในฐานะที่เป็นทนายความของโจทก์ต้องขอบคุณตำรวจชุดสืบสวน สถานีตำรวจภูธรกันทรลักษณ์นะครับและก็ตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษชุดสืบสวนภาคสามภาคสี่กองปราบปรามโดยเฉพาะอย่างยิ่งอัยการจังหวัดกันทรลักษณ์ที่ทำคดีนี้อย่างตรงไปตรงมาครับ ทางด้านนางแหลมอุ่นอ่อนแม่ของนางสาวจุฑาภรณ์อุ่นอ่อนหรือว่าผอ.อ้อก็บอกว่าตนเองก็พอใจคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์ที่ให้ความเมตตา ต่อความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ของตนและก็ครอบครัวในครั้งนี้เพราะว่าน้องอ้อยเนี่ยครับเป็นเสาหลักที่หาเลี้ยงตนและครอบครัวมาโดยตลอดครับอย่างไรก็ตามตนก็จะได้หารือกับญาติพี่น้องและก็ทีมทนายความเพื่อยื่นศาลฎีกาต่อไปครับ อย่างนะฮะยังไม่พอแค่นี้ครับยังจะมีการยื่นฎีกาด้วยครับผมนี่เป็นคดีที่แต่ก่อนนี้เป็นคดีเรียกว่าข่าวใหญ่มากครับพอๆกับ น้องชมพู่นะฮะอยู่ที่มุกดาหารเลยครับผมเป็นข่าวที่มีคนติดตามเยอะนะครับและก็สื่อเล่นข่าวนี้เป็นหลายเดือนเลยครับผมตอนนี้คดีก็มาถึงศาลอุทธรณ์แล้วครับ ส่วนคดีของน้องชมพู่ไม่รู้ว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่าติดตามมาเป็นซีรีส์ตอนตอนนี้จนกระทั่งว่าออกเทปแล้วตอนนี้ครับกับทางด้านจินตลาพูนลาภและคุณพลอะไรที่ว่านี้ครับนะฮะ อ่ะทีนี้เราก็ไปถึงทางด้านผู้ที่อุปถัมภ์รายการนะครับ ในส่วนของผู้ที่อุปถัมภ์รายการนะครับก็ เจริญทรัพย์ครับเขามีโครงการพิเศษเกิดขึ้นทั้งหมดสามโครงการด้วยกันนะครับแต่ว่าอยากจะเน้นโครงการที่สาม โครงการนี้เดิมทีนะฮะจะเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวสามห้องนอนสองห้องน้ำพื้นที่ใช้สอยนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ตารางเมตรครับ ซึ่งหน้าตาของโครงการนี้นะครับตอนที่เป็นโครงการที่สามนะครับสวยงามมากครับอ่าผมจะให้ดูนะฮะเดิมทีนี่ครับ นี่ครับ นี่เป็นโครงการที่สามนะครับสวยงามมากครับเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวสามห้องนอนสองห้องน้ำแต่ว่าตอนนี้ทางด้านคุณเกตเนื่องจากว่ามีผลจากคณะโควิด สิบเก้า ครับคุณเกตสร้างทางเลือกให้แก่พี่น้องป้องปายครับ นั่นคือสามารถที่จะเลือกหนึ่งคือซื้อที่ดินเปล่า สอง สร้างบ้านเดี่ยวชั้นเดียวตามรูปนี้ครับนี่ฮะ เป็น หลังคาทรงปั้นหยาครับบ้านเดี่ยวชั้นเดียวมีที่จอดรถสองคันนะครับสามห้องนอนสองห้องน้ำ นะฮะ พื้นที่ใช้สอยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ที่ว่านี้แล้วก็สองคือสร้างเป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นครับท่านสามารถที่จะเลือกได้ครับ หลังคาทรงปั้นหยาเหมือนกันแต่ว่ารูปแบบบ้านคล้ายเป็นสไตล์โมเดิร์นนะครับสวยงามครับ โดยราคาต่างกันอย่างนี้ครับ มีทั้งหมดเก้าแปลงนะครับเก้าแปลงผมยกตัวอย่างแปลงที่เล็กที่สุดคือแปลงที่หนึ่งครับเนื้อที่คือ หกสิบเก้าจุดห้า ตารางวา เนื่องจากว่าพื้นที่ดังกล่าวนี้อยู่ข้างโรงแรม A plus ซอยโลตัสครับอยู่ใจกลางเมืองไปมาสะดวกมากครับเฉพาะราคาที่ดินเปล่านะครับสองล้านหนึ่งแสนครับถ้าเผื่อเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวสามล้านบ้านเดี่ยวสองชั้นสามล้านเจ็ดแสนครับ ส่วนแปลงที่มีเนื้อที่ใหญ่ที่สุดครับคือแปลงที่ สามครับหนึ่งร้อยสิบหกจุดสองตารางวาครับ เฉพาะราคาที่ดินเปล่านะครับสองล้านเจ็ดแสนบ้านเดี่ยวชั้นเดียวสามล้านหกแสนบ้านเดี่ยวสองชั้นสี่ล้านสามแสนครับ เพิ่มเงินอีกเล็กน้อยนะครับได้บ้านเดี่ยวสองชั้นท่านสามารถเลือกได้นะครับนี่คือบ้านเดี่ยวสองชั้นครับจอดรถได้สองคัน หลังคาทรงปั้นหยาเหมือนกันแล้วก็ตัวตัวบ้านสไตล์โมเดิร์นนี่คือเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวครับ นะฮะ ท่านสามารถเลือกได้จะซื้อที่ดินเปล่า จะบ้านเดี่ยวชั้นเดียวบ้านเดี่ยวสองชั้น ติดต่อครับหาคุณสุนันท์ครับมีทั้งหมดเก้าแปลงด้วยกันนะครับถนนในโครงการนี้กว้างแปดเมตรครับไปมาสะดวกประปาไฟฟ้าครบครันครับสะดวกสบายครับติดต่อหาคุณสุนันท์นะครับศูนย์ แปด ห้า หก สาม สอง หนึ่ง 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 แปดครับ ทานได้เจริญทรัพย์โครงการพิเศษ หลังจากที่มีบ้านแล้วอยากจะมีรถนะครับก็ไปที่ทางด้านอิซูซุตังปักภาคอีสานวาริชำราบเดชอุดมน้ำเย็นและก็บุญทริกครับเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้าน Isuzu D-Max เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ และก็ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power นะครับ และตอนนี้เขามีการปรับปรุงโฉมใหม่ครับเป็น All New Isuzu D-Max ครับ นั่นคือ เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะครับ ปรับเปลี่ยนเครื่องยนต์บล็อกใหม่เลยครับ ให้แรงม้าสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า ตัวแรงบิดนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ส่วนตัวเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า เป็นเครื่องยนต์บล็อกเดิม แต่ว่าเป็น Gen ทู ครับ ให้แรงม้านะครับ ให้แรงม้านี้คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แต่ว่าตัวแรงบิดนะฮะ ตัวแรงบิดนี้คือ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ทั้ง หนึ่งจุดเก้า แล้วก็ สามจุดศูนย์ นะครับ มีทั้งเกียร์ธรรมดา หก สปีด แล้วก็เกียร์ออโต้ หก สปีด ให้คุณเลือกครับ และ สอง คือปรับปรุงโฉมภายนอกใหม่หมดจดครับ กระจังหน้าใหญ่ขึ้น สไตล์อเมริกันครับ รูปลักษณ์ภายนอกนี่หล่อล่ำล้ำยุคครับ ดูดีที่สุดตั้งแต่เคยเห็นมาครับ และก็ สาม คือปรับโฉมภายในใหม่ครับ interior ภายในสวยงามมากครับ ฮารุฮารา ห้องโดยสารกว้างขึ้นใหญ่ขึ้นครับ โอโถงขึ้นดูดีมากครับ เหมือนหนึ่งว่าเป็นรถ เอส ยู วี ชั้นดี หรือว่าเป็นรถเก๋งซีดานครับ ไม่เหมือนรถกระบะครับ แต่นี่คือรถกระบะนะครับ มีทั้งกระบะตอนเดียวกระบะแคบกระบะสี่ประตูกระบะยกสูง แล้วก็ออฟโรดอย่างเช่น V-Cross ท่านสามารถที่จะเข้าไปเลือกซื้อเลือกขับ เลือกทดสอบได้นะครับ ที่ อีซูซุตังปักภาคอีสานทั้งสาขาวาริน เดชอุดมน้ำยืน และก็บุญทริก และตอนนี้เขามีแคมเปญนะครับ ซื้อรถกระบะอีซูซุวันนี้ขับฟรีนะครับ สาม เดือนครับนะขับฟรี สาม เดือน ติดต่อสอบถามด่วนที่ อีซูซุตังปักทั้ง สี่ สาขาครับ